สวนสนุกแห่งนี้ สามารถจะเทียบเคียง กับสวนสนุก ที่ถือว่า ใหญ่ๆมีเครื่องเล่นอะไรต่ออะไรอย่างปลอดภัยมากมายที่สุด ไม่แพ้สวนสนุกในเมืองนอก เน้นเรื่องความปลอดภัย และเน้นเรื่อง การให้ความรู้ ความบันเทิง ให้แก่ผู้ที่มาเที่ยวสวนสนุก โดยเฉพาะเยาวชน ถ้าได้มาเป็นกลุ่มเป็นก้อน เด็กที่ได้มาเที่ยวสวนสนุก จะประทับใจ ไปตลอดชีวิต สมัยผมเด็กๆอ่ะ สวนสนุกไม่มีหรอกครับ มีอยู่ที่ แห่งหนึ่ง อยู่ที่ สวนลุมพินีในปัจจุบันนี้ นั่นแหละเป็นสวนสนุกแห่งแรก ของประเทศไทย ในสมัยรัชกาลที่หก แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ความสนุกของคนในวัยเด็ก อย่างพวกผมไม่มีอะไรครับ เล่นว่าวครับ พอถึงหน้าร้อนเนี่ย ลมว่าวพัดแรง เราจะไปเล่นว่าวกันที่สนามหลวง ไม่ได้มีโอกาสที่จะ มาเที่ยวสวนสนุกมีเครื่องเล่นอะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง เหมือนอย่างในปัจจุบัน แต่ในคราวนี้ ผมได้มาแล้ว ได้มาเห็นแล้ว แล้วก็อยากจะเรียนให้ ท่านผู้ชม ได้ติดตามผมมา แล้วจะได้รู้ว่า สวนสนุก dreamworld ซึ่งคนไทยเป็นผู้บริหาร เป็นผู้คิดค้น สิ่งต่างๆที่จะให้ความบันเทิง ให้ความรู้ ตลอดจนธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ไม่ว่าจะเป็น สวน ดอกไม้ วันนี้ ผมจะคุยกับคุณพันดินจิตติธราภรณ์เจ้าของสวนสนุกแห่งแรกและแห่งเดียวในเมืองไทย
เราก็เลยมาทำที่รังสิตแล้วก็ตั้งชื่อว่า Dream World ค่ะนี่เปิดมาสิบห้าปีแล้วนะคะอาหม่อม
นี่ครบสิบห้าปีแล้วนะ
ครบตั้งสิบห้านะมูแป๊บๆนะคะมันสิบห้าปีแล้วค่ะ
ผมได้พูดแล้วไอ้เม็ดเงินที่ลงไปเนี่ย
ก็
มันคุ้มสำหรับเยาวชน
นะคะ
คุ้มสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง
ค่ะ
คุ้มสำหรับเด็ก ซึ่งจะโตไปในภายหน้า มันจะได้รู้สึกว่าในชีวิตวัยเด็กเนี่ย ได้ไปเที่ยวที่ dreamworld สนุกเหลือเกิน
ใช่ ใช่ค่ะ อย่างที่ ในหนูเคยอ่านในหนังสือ Reader Digest เขาบอกว่าประสบการณ์ในวัยเด็กที่เด็กจำได้มากที่สุดประทับใจที่สุดคือประสบการณ์ในสวนสนุกนะคะ
อืม
มีที่หนูพาอาหม่อมไปเที่ยวเนี่ยหม่อมจะเห็นว่าหน้าตาเด็กจะอุ้ย นะทั้งผู้ปกครองด้วยนะคะคือแต่อยากจะเรียนว่าสวนสนุกเนี่ยบางทีเรา เราจะคิดว่าเป็นสถานที่สำหรับเด็กๆเท่านั้นเองแต่ความจริงไม่ใช่นะคะ เวลาหนูคิดว่าจะมี attraction หรือมีสิ่งบันเทิงอะไรหนูก็จะนึกคิดถึงคุณพ่อคุณแม่คิดถึงคุณปู่คุณย่าด้วยด้วยซ้ำไปให้เข้ามาเป็นครอบครัว
อืม คือเที่ยวได้ทุกวัย
ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้หนูคิดว่าได้ทั้งความเพลิดเพลินความตื่นเต้นความสนุกสนานความรู้แล้วแต่จะเลือกว่าถ่ายรูปเนี่ยก็ถ่ายกันเป็นครอบครัวหนูคิดว่าสิ่งที่หนู ทำให้เกิดก็คือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิกในครอบครัว
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะเพราะว่าเวลาไปก็ต้องไปเป็นขโยงไปด้วยกันแล้วคนนี้ก็เห็นคนนั้นเล่นก็หัวเราะตัวเองไม่กล้าขึ้นก็ไม่เป็นไรแต่เราก็จะเห็นว่า ลูกขึ้นไปเล่นสนุกสนานอย่างไรหรือบาง
บางคนไม่ต้องอะไรหรอกนั่งเขย่าเขย่าก็ร้องกรีดกราดแล้ว
กรีดกราดใช่ใช่ค่ะเข้ามาในนี้จะมีแต่กรีดกราดกันทั้ง ตลอดเวลานะคะ เราก็มีเครื่องเล่นหลายอย่างค่ะนี่อย่างสุดท้ายเนี่ยฉลองครบรอบสิบห้าปี ที่เราเพิ่งเปิดเร็วๆนี้ค่ะก็คือ โฟร์ ดี Adventure โฟร์ ดี นี่ก็คือหนังสี่มิติสามมิติแรกก็จะเป็นหนังซึ่งเราต้องใส่แว่นดูแต่มิติที่สี่นี่คือจะถูกที่มาที่ตัวเราใช่ไหมคะ
จ้า
ถ้าเกิดหนัง ในหนังมีน้ำสาดเราก็จะโดนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็น้ำโดนน้ำสาดด้วย
จะโดนน้ำ ต้องหลบน้ำกัน
ต้องต้องหลบน้ำค่ะนะคะหนูวิ่งไปมาในในในหนังกัน
อ่า ประเดี๋ยวก็มีแมงมุม เหมือนกับจับต้องได้เลยแมงมุมมันอยู่ข้างหน้านี่เลย
ต้องได้
เราก็หลบอ่ะตอนที่เขาไล่ตะปบแมงมุมแบบไอ้เราก็หลบไปด้วย
ใช่ค่ะมันก็ดูเหมือนจริงเป็นเหมือนจริงจริงๆนะคะหนังเรื่องนี้เป็นคนไทยทำนะคะเพราะว่าหนูเคยคิดจะไปเช่า
ค่ะ อืม
หนังที่เขามีอยู่โอ้มันไม่สนุกหนูก็เลยมาทำเองแล้วก็ระบบทั้งหลายที่เมื่อกี้ที่อาหม่อมไปดูในโรงหนัง
อืม
โฟร์ ดี เนี่ยก็คนไทยทำนะคะแล้วหนูก็มีหิมะเมืองหิมะนี่ดังมากใช่ไหมคะ
อืม เออหิมะนี่เป็นยังไง
อ๋อเมืองหิมะเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นหิมะที่ฉีดใช้ลิควิดไนโตรเจนซึ่งมันอุณหภูมิมันลบเยอะนะลบสองร้อยกว่าหรือไงก็ฉีดออกมามันก็จะเป็นเป็นเป็นเหมือนหิมะจริงๆเลยนะคะ
อ่า มันจะโปรยลงมาไหม
แล้วก็ อ่ามันจะมีจะโปรยเป็นช่วงๆค่ะแต่ว่าเราจะทำเป็น slope เป็นเป็น slope อยู่แล้วให้เขาเล่นสไลด์ลงมาแล้วก็เดินถ่ายรูปบรรยากาศเหมือนขั้วโลกเหนืออย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ๋อ
อ่านะคะคนไทยจะชอบเพราะว่าคนไทยอากาศร้อนไม่เคยเจออุณหภูมินะไม่เคยเห็นหิมะไม่เคยอยู่ในอุณหภูมิลบ
ไม่เคยเห็นหิมะ อืม
เยอะๆใช่ไหมคะลบหกลบแปดนี่จะไม่เคย
เพราะฉะนั้นถ้าถามบอกว่าเชื่อหรือไม่ ว่าเมืองไทยมีหิมะ คนก็จะบอกว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อค่ะ
แล้วสามารถที่จะสไลด์ตาม snow ได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ไม่ถึงขนาดเล่นสกี
ไม่ไม่ไม่ถึง
แต่เรียกว่าสไลด์ตาม
สไลด์ได้
snow ได้
toboggan เรียก toboggan ใช่ไหม
น่ะแบบนั้น
อ่า
มันก็เป็นประสบการณ์อย่าง
อันที่อย่างใช่ค่ะมีเครื่องเล่นเกี่ยวกับน้ำหลายเครื่องเลยค่ะ
เครื่องเล่นเกี่ยวกับน้ำเนี่ยมากมายเนี่ย
น้ำใช่ ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ดีๆเดินขึ้นไปให้ให้น้ำสาดเปียกเปียก
น้ำขาดมาค่ะ Super Splash ค่ะ
เอออะไรวะ
<laughs> คือเราตัวเองตัวเอง ลงเรือมาเปียกแล้วก็ยังมายืนที่สะพานใช่ไหมแล้วให้น้ำสาดเข้ามาอีกทีเออ
เออ เออเออ
ก็แปลกนะคะ
มันก็ประหลาดดีนะ Dream World เนี่ย จะเป็นสิ่งซึ่งมีค่าที่สุด สำหรับเยาวชน และคนไทย
ครอบ ค่ะแล้วครอบครัว
ก็ขอให้กิจการเจริญไป จนไม่หยุดยั้งเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะ
จนกระทั่งโด่งดังไปทั่วโลก
ทั่วโลกค่ะ